เชียงใหม่จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ประชาชนชาวเชียงใหม่ ร่วมกิจกรรม จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ที่บริเวณคลอง น้ำแม่คาว ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2566 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ และนายทศพล เพื่อนอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่บริเวณ คลองน้ำแม่คาว บ้านศรีบัวเงิน หมู่ที่ 2 ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อให้ทุกภาคส่วน ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและ ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ประจำปี 2566 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาดและปรับภูมิทัศน์ บริเวณโดยรอบคลองน้ำแม่คาว จากนั้นได้ร่วมกันปล่อยปลาตะเพียนลงสู่คลอง เพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำและปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ด้วยการร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคมและชุมชน ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะช่วยปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม ในการพัฒนาและเกิดความรักความหวงแหนชุมชนของตนเอง ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน